ครับมื้อนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนถุงนะครับ เปลี่ยนถุงต้นกล้าฝรั่ง ต่อพื้นบ้านนะครับ อันนี้ปลูกไว้สำหรับเสียบยอดนะครับ เสียบยอดเป็นพันธุ์ดีนะครับ ปกติก็จะใส่ถุง สองจุดห้าคูณเจ็ดเนาะ สักพักหนึ่งแล้วรากเขาออกแล้วต้นรุ่นถุงแล้วเขาก็ต้องเปลี่ยนถุงนะครับ เปลี่ยนมาเป็นใส่ สามจุดห้าคูณเก้าครับ ใส่นี่ก็คือจะเลี้ยงไปจนกว่าจะสามารถเสียบยอดได้นะครับ เป็นไส้ที่ ใส่สำหรับเสียบยอดเลยนะครับ นี่ครับ รากแน่นๆนะครับเนี่ย อันนี้ผมก็ ใส่ดินเข้าไปก่อนนะครับใส่ดินเข้าไปแล้ว แล้วก็ห้อง ห้องเพื่อนด้วยปุ๋ยเม็ดนะครับ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ ตรงนิดนึงครับประมาณสิบเมตรนี่นะครับ โรยๆแล้วก็เอา เอาดินกบไว้นะครับบ่ให้เขาโดนรากนะครับ แล้วก็ค่อยเอาถุง ค่อยเอาไอ้ ต้นกาใส่ไปอีกนะครับ เอาดินใส่ก่อนบัดนี้เอาปุ๋ยเม็ด โรยนิดนึงแล้วก็เอาดิน ใส่อีกนิดนึงนะครับ แต่สำหรับวัสดุวัสดุเพาะชำผมก็จะเป็นแกบมักนะครับ แกบมักมักร่วมครับไอ้มะพร้าวซับนะครับแล้วผมก็เอาหนาดินมาผสม นี่ครับ แกบมักแบบนี้แล้วก็ผสมหนาดิน ขั้นพอใส่หนาดินเข้าไปนะครับเอาตะเกียบแม็กอย่างเดียวนะมัน ถุงเขาจะแห้งเร็วครับ เราต้องใส่เข้าไปน้ำเพื่อว่าถุงจะความชื้นจะอยู่ได้ทนกว่าใส่เกียบอย่างเดียว อันอันนี้ที่ผมว่าฉีกถุงเพราะว่าผมจะเอาถุงไปใส่ใส่อีกนะครับ ถุงเนี่ยเอาไปใส่ต่อได้อีกนะครับ มึงครับ ยังเหนียวยังดีๆอยู่ครับ เนี่ยสภาพยังดีๆอยู่ เอาไปใส่ต่อนะครับ เป็นการประหยัดต้นทุน แต่ว่าก็ค่อยๆค่อยๆดึงเขาออกนะครับจะให้รากก่อน ให้ก่อนเขาแตกนะครับ เพราะว่าถ้าเราเห็ด ดึงออกบระว่างก่อนเขาแตกมันก็จะชะงักนะครับ ถ้าเราเอาออกมา ค่อยๆเอาออก ลงปลูกใหม่กับบ่ชะงักนะครับ สามารถจะเริ่มเติบโตได้ต่อทันทีเลยครับ ค่อยๆเอาดินเขาจะยับแห้งนะครับเดี๋ยวมันจะโดน สะเทือนรากนะครับรากที่ช้ำ ครับสำหรับการเฮ็ดสวนนี่ผมก็จะใส่ใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่ามือจะได้บ่ เคยเคยเฮ็ดบ่ใส่ถุงมือบางทีดินเขาในเขาในเล็บเขาในมือน่ะมันสกปรกเปื้อนนะครับ <laughs> มือนี่ว่ามันได้เหี่ยมานะ ยามไปกิน อ่ายามไป กินข้าวนำไทบ้านเขาเห็นเห็นมือแล้วจะอายนะเนี่ยครับถุงมือนี่มาใส่กระชับนะครับ ถุงมือในไตรบ่มีแป้งนะครับ ใส่ดีครับ มันแบบว่ามันกระชับมือนะมันเฮ็ด เฮ็ดให้เฮ็ดงานสะดวกนะครับเนาะ